สวัสดีครับ อยู่กับช่องพี่นนท์รถดั้มซิ่งนะครับ มาดู คนขับ เจ้าขุนเงินกัน สงสัยเราจะไม่ได้ขับแล้ว จ้างคนขับเลยครับ ขับเป็นหรือเปล่า รถแรงนะจะบอกให้ครับ <laughs> โอ้ เลย โอ้ แรงจัด เนี่ยดินเนี่ยติดกระบะมากๆครับ แรงจัด พลัง 8E มาชมความแรงครับ ดูทาง ทางไม่ใช่ธรรมดานะครับนี่ โอ้ เป็นดิน ดินขี้ตมดินโคลนนี่ <coughs> บังฝุ่นใหญ่จริงๆเลย เมกาแปลงหน้าครับโดมิเนเตอร์แท้ ดูหน้าจะเป็นโดมิเนเตอร์ยกชุดนะครับ แต่งสไตล์ยุ่นครับ บอกได้เลยว่าสวยมาก เฮ้ย โอ้
ทั้งเบิ้ลนะ
ทั้งเบิ้ลนะ โว้ โว้ สบายสบายเลยครับ <coughs> โอ้แหนบเป็นตะหักมากเมื่อกี้
รอบเร็ว
โอ้ เอาไว้ตรงนี้นะเพราะ เนี่ย แรงจัด
ต้องออกตัวเบิ้ลนะ
ปล่อยหมดมันดับเลย โอ้ ขับยากอะรอบเร็วอะ เห็นแต่ผมขับดับขับดับนี่มันไม่ใช่ว่า ผมขับไม่เป็นนะผมเลี้ยงคลัตช์ไม่ได้นะ มันออกตัวบางที่อะ ออกตัวรถเบาอ่ะไม่ต้องเบิ้ลไม่ต้องเบิ้ลเลย แต่ออกตัวรถหนักอ่ะ มันจะไม่เหมือนปั๊มสายนะ ออกตัวรถหนักอ่ะ <coughs> ไม่ใช่ว่ามันจะมีน้ำมันไปเลี้ยงเหมือนปั๊มสายถ้าปั๊มสายอ่ะปล่อยคลัตช์ปุ๊บ รอบเครื่องมันตกแล้วน้ำมันมันก็ไปเลี้ยง แต่เขามันเร็วอ่ะ ปล่อยคลัตช์ปุ๊บ มันหมดแบบรูปทีเดียวเลยครับ ไม่เหมือนปั๊มสาย มันไม่ได้มีกาวนาเหมือนสู้ เหมือนปั๊มสายไง แต่พูดถึงอ่ะเราเบิ้ลเบิ้ลนิดเดียวพอแล้วเบิ้ลแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บออกได้เลย โอ้ ออกตัวยากรถหนัก ต้องเบิ้ลจริงๆอ่ะ <laughs> ชมพิธง โอ้ไม่ผ่านนี่ <laughs> พลัง84เสียบอย เสียบอยร้อยเมีย <laughs> หยาบ โอ้มาแล้ว ลงน้ำลงน้ำ เฮ้ยเป็นลงน้ำครับ เฮ้ย อาด มาชมเสียบอย ตรงเนี้ยแค่ เลี้ยงคันเร่งไว้ก็ผ่านแล้วครับเพราะว่ามันโยกเหยียบไม่ได้ เลี้ยงธรรมดาครับ เหยียบปุ๊บโยกเลย ยากครับ โอ้ท่อมันตันหมดแล้วนะ <laughs> อันนี้จะเป็นอ่างอาบน้ำครับไว้อาบน้ำ เลย โอ้ เดี๋ยวได้ครับ อัด เดี๋ยว ไม่รอดหรอกเสียบอย เรียบร้อย บอกแล้วอย่าเล่นอย่าเล่นเลย โอ้ โอ้กันชนอย่างสูงอ่ะ สบายสบายเลยเนี่ย ต้องกลัวกันชนเลยครับดูอ่ะขนาดมันมาลึกขนาดนี้แล้วอ่ะ ดูอ่ะ ปิดคลิปกับเจ้าขุนทองกันนะครับ เฮ้ยเจ้าขุนเงิน
ตามไหม
ฮะ
ตามไหม
ไม่เหลือประมาณเท่าเนี้ย เท่านี้ สูงอยู่ โหดมากเลยทรงนี้ มาชมพลัง 8E ถ้าไม่มีเบาะเนี่ยปีนล่องให้ชมเลยเนี่ย ปีนล่องให้ชมเลยว่ารถใครแรงสุดอ่ะเออ ว่ารถแบบคันไหนรอดไม่รอดอ่ะ น่าจะรอดทุกคันแหละถ้าเหยียบอ่ะ <laughs> โอ้สงสัยใส่เต็มกล่องเลย ดินมันไม่ค่อยมีขี้ตมแล้วเนี่ย มีก็ส่งฝั่งนู้นสุดน่าจะมีขี้ตม หมดขี้ตมแล้วเนี่ย มีแต่ดินเหนียว เลย <coughs> มันก็เร็วอยู่นะแต่ว่าต้องเลี้ยงคันเร่งเอาไว้ เนี่ยเกียร์หนึ่งนะ โอเคครับก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับคลิปนี้บ๊ายบายครับ เกียร์หนึ่งก็ถือว่าเร็วอยู่ โอ้โหหมดตรงนี้น่ะนี่ หมดไหมยากไม่หมดครับ <laughs>